เลยครับ
สวัสดีครับนะ เรียลลิตี้วาไรตี้นะครับเหมือนเดิมครับเจอหน้าตาผมแปลกๆนี่ฮะในหนุ่มหน้าตาแปลกๆโก๋หยงตรงนี้ครับรู้ได้เลยครับรายการเรียลลิตี้วาไรตี้นะครับมาเยี่ยมเยือนคุณผู้ชมอีกแล้วครับถึงหน้าบ้าน เหมือนเดิมครับรายการตรงนี้เราจะมีสิ่งดีๆครับอย่างที่ว่าพบปะกับศิลปินชื่อดังมากมายนะครับวันนี้เขาคือหนึ่งในนั้นนะครับเป็นใครไม่ได้แล้ววันนี้นะครับอย่างที่เราทราบกันดีครับก็คือเอิร์น นะครับน้องเอิร์นเดอะสตาร์นะครับอย่างที่ทราบกันดีนะใครที่เคยดูในรายการอะไรครับ รายการอะไรนะ แฟนทีวี เขาประกวด ไปนะเสียงอาจจะนี่นิดนึงนะเสียงเกินนะฟังไม่ค่อยได้ยินนะครับเพราะว่าคนผู้ชมประมาณ 30,000 กว่าคนนะครับตอนนี้นะอยู่หน้าร้านคอนเสิร์ตตรงนี้นะครับ ผ่านเขาเรียกอะไรประกวดเดอะสตาร์มาเนาะ
ใช่ค่ะ
ผมนะครับได้รางวัลเดอะสตาร์มาด้วยใช่ไหม เฮ้ย เอางี้ดีกว่าผมจะเล่าให้ฟังผมนั่งอยู่หน้าจอเลยวันนั้นน่ะนั่งอยู่หน้าจอนะครับเพลงแรกที่ผมเรียกว่าประทับใจนะครับ
ค่ะ
ไม่ขันหมากอะไรต่างมา
ค่ะ
ผมว่าโอ้โหไม่มีแล้วในศักราชนี้ว่างั้นนะครับเขาคนนี้ก็มานั่งอยู่ตรงนี้นะครับเขาคนนี้เมื่อนั้นคือใครคนนี้งงไหมเนี่ย งงนะทีนี้เรามาคุยกันนะครับถึงเรื่องราวกว่าจะมาเป็นอัลบั้มตั้งแต่ชุดแรกชื่อชุดว่าอะไรครับ
ค่ะ บัตรเชิญความคิดถึง
พูดไม่ทันนะเขายังพูดไปเลยนะ <laughs> ก็ชื่อความคิดถึงเนาะ
ค่ะ
ซิงเกิลแรกออกมาปุ๊บคนก็เรียกว่าทั่วประเทศรู้จักเลย
ค่ะ
รู้สึกยังไงครับช่วงนั้น
โอ้ต้องบอกว่ารู้สึกดีใจมากค่ะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอัลบั้มชุดแรกค่อนข้างที่จะหน้าสิวหน้าขวานนิดนึงเพราะว่าเราเป็นลูกทุ่งโมเดิร์นออกมาช่วงแรกๆซึ่งก็ไม่รู้ว่าแฟนเพลงจะให้การต้อนรับแค่ไหนค่ะ
เนาะ เขาเรียกว่ามันทั้งลุ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ทั้งลุ้นทั้งประวัติประวันใจอะไรต่างๆสารพัดสารพันปัญหาเข้ามาเลยว่างั้นใช่ไหม
ค่ะ
นะทีนี้เมื่อมีแสเขาเรียกว่ากระแสตอบรับกลับมาเนี่ยนะครับ feedback เขาเรียกว่าโอ้โหมาแบบหลั่งไหลเทมาเหมือนน้ำท่วมกรุงเทพเลย <laughs> รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนั้นฟังอยู่ที่ไหน ได้ยินข่าวจากทีมงานอะไรเงี้ยอยู่ที่ไหนครับที่บ้านหรือว่าอยู่ใน
อ๋อ ตอนนั้นเนี่ยคือก็ ทัวร์โปรโมทอัลบั้มนี่แหละค่ะนะคะตามต่างจังหวัดอยู่ก็พี่ๆทีมงานก็โทรไปบอกกระแสเพลงค่อนข้างดีนะอะไรอย่างเงี้ยแฟนเพลงชอบแล้วก็แฟนเพลงที่ติดตามเอิญมาตั้งแต่ตอนประกวดเดอะสตาร์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็
ครับ ครับ
บอกว่าพี่เอิญหนูชอบเพลงพี่เอิญมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกโอ้ดีใจแค่ออกมาแล้วก็แฟนเพลงที่เขาติดตามผลงานเรามาแล้วเขาชื่นชอบก็รู้สึกดีใจมากแล้วค่ะ
ครับครับ ใช่ไหมครับโอ้โหเรียกว่าถ้าเกิดเป็นผมนะในชั่วโมงนั้นไม่รู้จะทำอะไรดีแหละส้มตำนั่งกินคนเดียวนะ <laughs> ไม่ใช่นะครับทีนี้นั่นคือเรื่องราวจากอัลบั้มชุดแรกเนาะทีนี้ก็มาชุดที่2
ค่ะ ค่ะ
3 4ชุดนี้ชุดที่เท่าไหร่
ชุดที่ห้านี่
คุณ ผู้ชมลุ้นด้วยนะครับอยู่ที่บ้านนะลุ้นด้วยนะครับว่าชุดนี้ชุดที่เท่าไหร่ครับ เห็นเบาจังเลยชุดที่เท่าไหร่ครับ ชื่อชุดว่ายังไง
อยู่ก็เจ็บจบก็เหงาค่ะ
รู้สึกว่าสไตล์เขาจะเป็นเรียกว่ารักๆเจ็บๆชอกช้ำอะไรเงี้ยอยากให้เขาสมหวังไหมอัลบั้มชุดที่6เนี่ย
ใช่
นะ ครับอย่าลืมซื้อของแท้แล้วกันเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าการผลิตผลงานเพลงแต่ละผลงานเพลงนี่ใช้เวลานานมากเห็นว่ากว่าจะ ได้ออกอัลบั้มนี่ใช้เวลานานมากใช่ไหมครับแต่หลังจากออกจากบ้าน เดอะสตาร์มา
ใช่ค่ะก็หลังจากที่ประกวดเดอะสตาร์เสร็จปุ๊บลงมาจากเวทีเอิญก็ได้มา
ครับ
test เสียงกับค่ายแกรมมี่โกลด์นะคะก็ก่อนที่จะมีอัลบั้มแรกเนี่ยก็คือไปเดินสาย
ครับ
ร้องเพลงกับพวกพี่ไม้พี่ดวงพรพี่ต่ายอรทัยพี่ก๊อตจักรพันธ์อยู่ประมาณสัก2
ครับ
ปีกว่าๆค่ะ
เป็นการไปเดินสายเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆด้วยและก็ลุ้นอัลบั้มตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับนั่นคือเรื่องราวต่างๆคือท้าความให้รู้เหมือนเราดูละครนั่นแหละครับทีนี้หลักๆวันนี้ที่ผมจะพูดคืออัลบั้มชุดที่5นั่นเอง
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
เพลงแรกที่ส่งออกมาคือเพลงอะไร
อยู่ก็เจ็บจบก็เหงาค่ะ
ครับเนื้อหาใจความเรื่องราวต่างๆใครเป็นคนประพันธ์ใครเป็นคนดูแลควบคุมครับ
นะคะเพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงช้าๆที่ส่งออกมาให้ได้ฟังกันเป็นเพลงแรกเลยแล้วก็หลายคนน่าจะได้ดูมิวสิกวิดีโอกันแล้วด้วยนะคะเพลงนี้นะคะสำหรับ
ครับผมทุกวันนี้
MV เนี่ยก็ได้พี่เอพศินนะคะ
ครับ
ก็เป็นมาเป็นพระเอกมิวสิกให้นะคะซึ่งในบทเนี่ยเราจะต้องแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นภรรยาอะไรอย่างนี้อยู่บ้านแล้วก็ซึ่งเขาเนี่ยไม่ค่อยใส่ใจเลยไม่ค่อยกลับบ้านบ้างแหละ
รู้สึกจะฮิตเหลือเกินเวอร์ชันนี้นะสร้างละครกันก็เป็นอย่างนี้แหละ
เนาะ นะคะก็ในเพลงนี้ก็จะเหมือนดูละครสั้นๆเรื่องหนึ่งค่ะ
ครับผม
นะคะซึ่งแบบว่าเราก็เป็นผู้หญิงที่แบบว่า โดนทอดทิ้งอ่ะปล่อยให้อยู่บ้านคนเดียวทำกับข้าวก็กินอยู่คนเดียววันแม้กระทั่งวันเกิดก็ยังต้องเป่าเค้กอยู่คนเดียวเลยนะ
ขอโทษครับเพราะเราตัวเล็กไปหรือเปล่า
ค่ะ
ก็เลยมองไม่เห็นเลย
<laughs> ไม่ละค่ะ
พูดเล่นนะอย่าเตือนนะครับเดี๋ยวแฟนคลับก็สกรรมบังเอิญซิเนี่ย
นะคะก็ เขาก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันไม่ใช่แล้วล่ะด้วยความที่แบบว่าพอเมากลับบ้านมาทีก็แบบขว้างข้าวขว้างของใส่ระบายอารมณ์ใส่เราอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบว่า
ระบายเราอะไรอย่างนี้
อยู่ในภาวะที่แบบเสียใจแล้วก็ต้องเลือกแล้วล่ะว่า จะคบต่อไปดีไหมเนี่ยทนเจ็บปวดขนาดนี้เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
มันมีสองทางที่มองเห็นอยู่ว่างั้น
ใช่แล้วแต่ว่าถ้าจะเลิกกันไปก็ไม่รู้ว่าจะทนเหงาได้ไหม
ครับ
อะไรอย่างนี้ก็เลยต้องแบบอยู่ในภาวะที่ลังเลอยู่ว่าจะเลือกทางไหนดี
เขาเรียกว่าเหมือน
ค่ะ
น้ำท่วมอกใช่ไหมใช่ไหมครับน้ำท่วมปากแน่ตาปากน้ำท่วมปาก
<laughs>
ถ้าพูดไม่เรื่องต้องพูดผิดนะถึงจะมีส่วนร่วมถ้าพูดถูกมากไม่ดี
ทำไมคะ
นั่งเงียบฟังอ้าปากค้างกันเลย นะครับนั่นคือเรื่องราวของเพลงแรก
ค่ะ
ที่ปล่อยมาถ้าคุณอยากได้เพลงนี้ทำยังไง
โหลดสิคะ
เอ้ยโหลดที่ไหนเคาะประตูหน้าบ้านไหม ที่ไหนครับดอกจัน
ดอกจัน1237005แล้วกดโทรออกค่ะ
เห็นไหมได้ยินหรือเปล่าครับเมื่อกี้
ได้ยินสิอ๋อ
ได้ยินนะจดไว้เลยนะครับทีนี้ หลังจากเพลงแรกมาปุ๊บ
ค่ะ
เพลงที่สองวิ่งตามกันมาเลย นั่นคือเพลง
ตอนนี้นะคะก็ปล่อยมาให้ได้ฟังอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงที่มีจังหวะสนุกๆนะคะชื่อเพลงว่าหาที่ไหนช่วยบอกเถอะค่ะ
ครับ คงต้องประตูน้ำแล้วล่ะ ประตูน้ำไปดูให้102.0หรือศูนย์การค้าตลาดประตูน้ำตรงนี้นะ
ค่ะ
ได้รับรองเจอแน่นอนชัวร์เลย
ค่ะ
เราถึงเนื้อเรื่องนิดหนึ่งครับ
ค่ะเพลงนี้นะคะก็เนื้อหาของเพลงเนี่ยเขาจะพูดถึง สาวคนหนึ่งที่มีจินตนาการสูงเหลือเกินว่าเอ๊ะคู่แท้ใน
มีความฝัน
อนาคตเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เนี่ยก็เลยพยายามจะตามหาอยู่เอ๊ะคนนั้นใช่คู่เราไหมเนี่ยคนนี้ใช่ไหมเนี่ย
ครับ แนะนำนิดหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ตาข่ายก็วิ่งแหนะ
ค่ะนะคะก็ เป็นเพลงจังหวะสนุกๆที่ได้ทำนองจีนมาผสมกับความเป็นลูกทุ่งด้วยเพลงนี้ก็คิดว่าน่าจะชื่นชอบกันค่ะ
น่า ครับ ครับผมจะดนตรีอะไรยังไงแบบไหนนะครับน้ำเสียงเขาหน่ะเอกลักษณ์มากเลย ก็พี่ยากใช่ไหมแม่ใช่ไหมแม่ครับใช่ไหมครับไม่ใช่แม่ไม่ได้ใช่ไหมพี่ครับใช่ไหมครับใช่
แหม ต้องเรียกพี่สิแหม
เขาเรียกแม่ครับสะบัดเลยเมื่อกี้เนี่ยแล้วผมอยู่ใกล้ๆกันเองเลยนะเมื่อกี้ นะครับนั่นคือเพลงที่สองนะครับในอัลบั้มนี้ที่ทราบอยู่คือมี12เพลงด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อกี้มาสองเพลงแล้วนะชักฟังชื่อเพลงไม่ดีด้วยเพลงที่สามคือเพลงอะไร
อย่าพูดถ้าเธอไม่รู้สึกค่ะ
ความเป็นมาของเรื่อง
ค่ะเพลงอย่าพูดถ้าเธอไม่รู้สึกนะคะก็เป็นเพลงช้าๆนะคะในอัลบั้มอีกเพลงหนึ่งที่แบบว่าแทนใจของคนที่แบบว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบมีแฟนนะ
ครับ
เขาก็พูดบอกรักเราอยู่นะแต่เขาไม่เคยมาใส่ใจเราเลยไม่เคยมาดูแลไม่เคยมาเอาใจใส่เลยเนี่ยจะพูดคำว่ารักอีกกี่สักกี่พันกี่ร้อยครั้งเนี่ยมันก็ ไม่อยากจะฟังแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่รักไม่ใส่ใจอย่าพูดดีกว่า
รู้สึกว่ามันนะในเรื่องแต่ละอย่างทำให้ ไม่ค่อยอยากจะดื่มน้ำเลยอ่ะมันติดคอ นะครับนี่คือเรื่องราวนะครับเรื่องราวของผลงานเพลงฟังให้ดีตั้งแต่อัลบั้มแรกมันรู้สึกว่าจะเป็นอะไรแบบนี้รักช้ำๆอะไรต่างๆอย่างนี้นะก็เรียกว่าแต่ก็คือเป็นบุคลิกเขาด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เติบโตขึ้นมาเริ่มเติบใหญ่ขึ้นมาเนื้อหาก็เริ่มจะเข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆเป็นอัลบั้มชุดที่5
ใช่ค่ะ
นั่นคือเพลงที่3ชื่อเพลงอะไร ผมนึกในใจเลยนะเมื่อกี้
อย่าพูดถ้าเธอไม่รู้สึก
แน่ โอเคจดไว้จดไว้ จดไว้มันในหัวใจ นะเอาเพลงที่สี่ครับเราจะพักเบรกตรงนี้นะ
เพลงที่4นะคะก็เป็นเพลงช้าๆอีกเช่นเดียวกันนะคะชื่อเพลงว่าไม่มีใครแทนที่ใครได้พอดีค่ะ
น่ะเห็นไหมวนอยู่เนี่ยสาวๆนี่ชอบเลยแหละ ฟังอีกฟังเป่าลูกโป่งเลย ใช่ไหม ร้องไห้เลยน้ำตาซึมเลยว่างั้นเนี่ย
ค่ะ
พูดถึงเนื้อหาใจความเนื้อหา
ค่ะเพลงนี้นะคะเนื้อหาของเพลงเนี่ยเขาก็จะพูดถึงความรักที่มันไม่สามารถหาใครมาแทนที่อีกคนหนึ่งได้
ครับ
นะคะผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องตกอยู่ในเงาของคนรักเก่าของคนที่เรารักเนี่ย
ใช่
มันเขาก็ไม่รู้เขาก็ลังเลสงสัยว่าเอ๊ะตกลงที่ผู้ชายคนนี้มารักเรามาชอบเราเนี่ยเพราะเขารักเราจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเราเนี่ย
หรือว่าเราแอบรักเขา
<laughs> หรือว่า พยายามจะหาใครหรือว่าเป็นเราเองที่แบบว่าพยายามจะแบบว่าเข้าไปแทนที่คนเก่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกแบบเจ็บปวดเหมือนกันนะเพราะว่าความรักที่ได้มาก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่า
รู้สึกจะเหงาทั้งคู่นะเพลงนี้ แต่ละคนกำลังไขว่คว้าดิ้นรนหาสิ่งยึดเหนี่ยวของตัวเอง
ใช่ค่ะ
ก็ยังอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับความรัก
ค่ะ
นะ นี่คือเพลงที่สี่คือเพลง
ไม่มีใครแทนที่ใครได้พอดีค่ะ
ไม่มีใครแทนที่ใครได้พอดีสี่เพลงเมื่อกี้ที่ไล่แต่เพลงแรกจนถึงเพลงที่สี่มีใครจำได้มั้งหรือเปล่า หรือพี่บอลตะวันแจกยังไง นะครับเอาเป็นว่าก่อนที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของ น้องเอิร์นเดอะสตาร์ครับกับงานเพลงในอัลบั้มชุดที่5เนี่ยพักตรงนี้ครับไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจนะครับสักครู่กลับมาในช่วงต่อไปแล้วกันครับ
ค่ะ
ครับกลับมาเจอกันนะครับในช่วงนี้นะครับมาพบกับนะน้องเอิร์นเดอะสตาร์เหมือนเดิมนะครับยังนั่งอยู่ตรงนี้นะครับนั่งนิ่งๆสวยๆนะมองดูแลเรียกว่าคุณค่าต่อการทะนุถนอมมากเลยนะครับแต่งานเพลงของเธอนั้นบ่งบอกถึงเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งเจ็บช้ำมีรักไม่สมหวังนะคุณผู้ชมอยู่ตรงนี้และที่บ้านนะครับอยากจะให้เธอสมหวังไปครับในอัลบั้มชุดที่6นะอย่าลืมนะดาวน์โหลดที่
ค่ะ ค่ะ ดอกจัน1237005แล้วกดโทรออกค่ะ
ครับผมมีเฟซบุ๊กไหม
มีค่ะ
น้องๆแถวนี้เขาว่องไวนะตรงนี้มี Wi-Fi ด้วยนะครับนะสามารถเล่นผมได้เลย
อ๋อ นะคะใครที่อยากจะเข้าไปเป็นเพื่อนกันใน
ครับ
Facebook นะคะก็ search หาเลย้ชื่อสุรัตติการพักเจริญค่ะ
ต องอะไรนะ นะครับแค่นั้นเอง
แค่นั้นเองค่ะเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงค่ะ
นะครับแค่นี้ก็ เขาต้องอะไรเข้าไปในเฟซบุ๊กต้องเคาะประตูไหมหรือเขาต้องอะไร
<laughs> ไม่ต้องค่ะนะคะแล้วก็ใครที่อยากจะเป็นเพื่อนใน Instagram ก็
ครับ
Earn the Star ค่ะ
เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ Twitter ก็ Earn the Star เช่นเดียวกันค่ะ
ครับแค่นี้ก็สามารถพูดคุยทักทายและมอบความสุขแนะนำตัวเองหรือว่าพูดคุยถามไถ่มอบ
ค่ะ
แนะนำอะไรต่างๆได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะครับนั่นคือเรื่องราวนะครับที่คุณสามารถเข้าไปติดตามทางน้องเอิร์นเดอะสตาร์ได้นะครับทีนี้เรามาถึงงานเพลงในอัลบั้ม5นี่มี12เพลงใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
พิเศษ2 เพลงด้วยแต่ยังไม่บอกว่าเพลงอะไรนะครับ
ใช่ค่ะ
เพลงต่อไปครับเพลงที่ห้า
ค่ะ เพลงต่อไปนะคะเป็นเพลงที่มีจังหวะสนุกสนุกน่ารักมากๆเลยนะคะชื่อเพลงว่าอยากให้ใครมารักค่ะ
ครับ น่าเห็นไหมสุดท้ายรักเขาเขาไม่รักนี่สื่อสัตย์ก็คือมานั่งคิดก็เรียกว่าคนมองเห็นแล้วนะเขาเป็นยังไงทีนี้ก็เลยให้เขามารักเราดีกว่าใช่ไหมอ่ะเป็นยังไงครับเล่าสิ
นะคะ ก็เนื้อหาของเพลงนี้นะคะเวลาที่แบบว่าเราไปไหนไปดูหนังไปเดินห้างไปอะไรเงี้ยเราก็เห็นเขาไปกันเป็นคู่เนาะ
ครับวิชาไหม
แต่พออิจฉาสิเนาะเวลาอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ยโทรศัพท์ดังปึ๊บเพื่อนรับโอ๊ยแฟนโทรมาอยากมีแบบนี้บ้างจังเลยอะแต่ยังหาไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงดี
ครับ ต้องเปลี่ยนโทรศัพท์กับเพื่อนครับ
<laughs> ไม่ดีค่ะไม่ดีค่ะดีไม่ดีค่ะ
คือเรามีปัญหาแล้วล่ะต้องแลกกันนะ
นะคะก็อยากจะมีสักคนนึงมาจับมือบ้างจังเลยอะไรอย่างนี้
ยังไง นะครับก็คือก็พา ไปเที่ยวไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
จะทำยังไงครับ
ค่ะ
คนที่เขามาจับมือแล้วพาไปเที่ยว
ก็ไปสิคะ
ไปแล้วอุ
ก็พาไปเที่ยวก็ไป้สิคะ
ยอะไรจะขนาดนั้นนะคุณผู้ชมอย่าลืมด้วยกันนะครับนะตอนนี้นะครับยังรอคนจับมือพาเที่ยวพาไปกินข้าวพาไปก็เห็นคู่อื่นเขา
ค่ะ
คนเราทุกคนก็คือมีความตรงนี้แหละลึกๆในหัวใจทำงานมากน้อยแค่ไหนนะครับจะอยู่สูงต่ำหรือเท่ากันยังไงก็คือความรักตรงนี้เรามีให้กันได้แต่บางคน
ค่ะ
หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
ค่ะ
เพลงที่6ครับ
ค่ะ ก็สำหรับเพลงต่อไปเนี่ยชื่อเพลงว่าไม่ทิ้งก็ใกล้จะทิ้งค่ะ
เมื่อกี้รอเขามาแล้วเขามาจะทิ้งหรือไม่ทิ้งไง
เพลงนี้นะคะก็เท่าที่ ทัวร์ภาคอีสานมาก็มีแฟนเพลงหลายคนถามถึงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ เขาเรียกว่าเขาจะจำภาพลักษณ์เราอะ
ค่ะ
จำครับคือเขาตามมาเรื่อยๆครับตั้งแต่บ้านเดอะสตาร์มาจนกระทั่งถึงการที่ในเรา15แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพลงคือเพลงเหล่านี้คือมันจะโดนเลยว่างั้น
นะคะไม่ทิ้งก็ใกล้จะทิ้งนะคะเนื้อหาของเพลงเนี่ยเขาก็จะพูดถึงอากัปกิริยาของผู้ชายที่มีอาการที่แบบว่าเปลี่ยนไป เปลี่ยนใจจากเราเนี่ยแหละ
เป็นอีกเพศหนึ่งหรือเปล่า
ไม่
เหรอ
แบบว่าอาจจะเปลี่ยนใจไปรักคนอื่นอะไรอย่างนี้โทรไปก็ไม่รับบ้างแล้วก็ไม่ยอมโทรกลับอีกต่างหากเดินใกล้ๆก็รำคาญอะไรอย่างนี้
อ๋อไม่ได้เปลี่ยนนะ นี่เหมือนผมเลยไหม ผมพูดเล่นนะครับอันนั้นคือเนื้อเรื่องของผู้ชายคนที่เราพูดถึงในเนื้อเพลงนี้
นะคะ ค่ะก็เป็นอาการกิริยาแบบว่าของผู้ชายที่แบบว่ามีอาการเปลี่ยนไปนี่ก็เป็นสัญญาณเตือนให้เรารู้ว่าเอ๊ะ
ครับ
แปลกๆละชักทำแม่งทำแม่งแล้วนะอะไรอย่างนี้
เริ่มตังงิดแล้วงั้น
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเขาก็เลยอยากจะรู้ว่าตกลงมันยังไงกันแน่ตกลงจะเปลี่ยนใจหรือเปล่าจะทิ้งหรือเปล่าถ้าจะทิ้งก็บอกจะได้แบบว่าทำ
ควรทำยังไง ครับ ครับ พูดสื่อสารที่ดี
จะได้แบบว่าเตรียมตัวเตรียมใจได้ทันอะไรอย่างนี้ นะคะสำหรับเพลงนี้
คือตรงๆเลยนะสื่อสาร ลงเลยนะครับแล้วเพลงต่อไปครับเพลงอะไรนะ
ใช่ค่ะ สำหรับเพลงต่อไปนะคะชื่อเพลงว่าได้สบตาดีกว่านั้นคิดถึงเพลงนี้เนี่ยก็ได้อาจารย์วสุเข้าหานเป็นผู้แต่งด้วย
ครับผม
นะคะเนื้อหาของเพลงเนี่ยก็จะเป็นความรักในแนวบวกกันบ้างนะคะเป็นเพลงที่แบบว่าอ้อนๆแฟนอะไรอย่างนี้อยากให้เขามาหาไงอยากให้เขาอยู่ใกล้ๆอ่ะ
เมื่อกี้ยังผิดใจกันอยู่นิดๆนะตอนนี้เริ่มอ้อนแล้ว รู้สึกว่าเขาจะเรียนเรื่องราวที่เห็นนี่นะ
นะคะ ใช่ค่ะเขาก็จะพูดถึงว่า
ครับผม
จริงๆแล้วเราก็อยู่ห่างกันเนาะได้โทรศัพท์คุยกันได้อะไรมันก็ทำให้หายคิดถึงกันบ้างแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะมีเวลาสักนิดนึงได้อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมันก็คงจะทำให้เราแบบหายเหงาเนาะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ เขาเรียกว่าก็กลับงงน่ารักกุ๊กกิ๊กนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับนั่นคือเพลงที่7ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับทีนี้เพลงที่8ครับ
รู้ตัวบ้างไหมเธอทำอะไรกับฉันค่ะ
เป็น step เลยเนาะ ทีนี้เนื้อหาตรงนี้เป็นยังไงครับฟังครับเพลงที่7ไหม
ค่ะ ค่ะก็ รู้ตัวบ้างไหมเธอทำอะไรกับฉันนะคะเพลงนี้เนี่ยก็จะเนื้อหาเนี่ยก็จะพูดถึง
ครับ
ผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเข้ามา take care ดูแลเราอย่างดีพาไปกินข้าวมารับมาส่งอะไรอย่างนี้ซึ่งเราก็แบบว่าแพ้ใจเขาอ่ะ
คือมันแป๊บในใจเลยว่างั้น
ว่าแบบอุ๊ยดีจังเลยผู้ชายคนนี้น่ารักจังเลยอะอะไรอย่างนี้แต่ว่า
หวั่นใจหวั่นใจ
เราก็ไม่รู้ว่าที่เขาทำอย่างนี้เนี่ยตกลงเขามาชอบเราหรือเปล่าวะ
แอบ มันหลอกมากกว่า
<laughs> ไม่หรอกก็อยากจะรู้ค่ะว่าเขาคิดยังไงกันแน่เพราะว่า
ครับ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 
เชื่อว่าไม่รู้ว่าเขาเป็นคนอัธยาศัยดีอยู่แล้วเป็นอย่างนี้กับทุกคนหรือเปล่าหรือว่ายังไงก็อยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วชอบเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ครับก็เรียกว่าชีวิตต่างๆแต่ละวันเราเนี่ยที่เราทำเป็นเพลงก็เหมือนกับชีวิตประจำวันนั่นแหละนะครับต้องเสี่ยงกันว่าต้องดูให้ดีนะครับเหมือนซื้อของนั่นแหละใช่ไหมฮะนั่นคือเพลงที่8ที่พูดถึงเรื่องราวของก็เรียกว่าผู้ชายคนหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาไปมาเนี่ยสองคนผู้ชายกับผู้หญิงน่ารักน่ารักครับเป็นเรื่องราวของชีวิตความรักนะความรักความเสียใจความสมหวังและความคิดถึงหา
ค่ะ ค่ะ
เพลงที่9เพลงอะไรนะครับ
ไม่ใช่ไม่รักแต่ยังไม่อยากเป็นแฟนค่ะ
ทีนี้ลังเลละ ใช่ไหมจะรับดีไม่รับดีใช่ไหม
เพลง
เนื้อหาว่ายังไง
ค่ะเพลงนี้ก็เป็นเพลงสนุกสนุกค่ะนะคะเป็นเพลงที่มีจังหวะเร็วๆแล้วก็มีท่าเต้นน่ารักด้วยใครที่ตอนนี้มี VCD คาราโอเกะอยู่ในมือเปิดดูเลยเชื่อว่าน่าจะชอบมิวสิกวิดีโอด้วย
ใช่ไหมเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับมิวสิกเพลงนี้
เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ดูกันแบบว่าเป็นเส้นเรื่องก็มีนะคะใน DVD แล้วก็ VCD คาราโอเกะของแท้รับรองว่ามีให้ดูกันแน่นอนค่ะ
ในชุดนี้เป็นแบบซีรีส์บ้างไหมครับหรือเปล่า
อ๋อไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่ครับมันจะมีแบบกดติดตามตอนต่อไป พบกับบังเอิญเดอะสตาร์ <laughs> นะครับนั่นคือเพลงที่เท่าไหร่เมื่อกี้
ค่ะ เพลง ไม่ใช่ไม่รักแต่ยังไม่อยากเป็นแฟนค่ะเป็นเพลงที่ 9นะคะแล้วเพลงนี้ก็ได้พี่โกไข่เป็นคนแต่งให้ด้วย
เพลงที่ 9 นะครับ โอ้ไข่ในสวนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะนะคะก็ฝากไว้ด้วยกันละกันนะคะ
โอ้ไข่คนที่ไหนนะครับ
เป็นคนใต้ค่ะ
คนใต้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะนั่นคือเพลงที่9จำเพลงได้ไหมเมื่อกี้เพลงอะไร จำได้ไหมครับอุ้ยตกใจ
ไม่ใช่ไม่รักแต่ยังไม่อยากเป็นแฟน
อ้าวเหรอตกใจไหมจ้องอย่างเดียวเลยถามไม่พูดเลยจะถ่ายรูปอย่างเดียวเลยจ้ะ มาจากไหนครับ มาจากข้างหลังน้องก็บอกมาจากข้างหลังนี่แหละ อย่ายุ่งกับอ้วนนะ <laughs> นะครับ
ค่ะมาถึงผลงานเพลงสุดท้ายนะคะคนที่เธอขาดไม่ได้ใช่ฉันหรือเปล่า
ครับผม นั่นคือเพลงที่10นั่นเอง
ใช่ค่ะเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงช้าๆที่เขาจะพูดถึง
ครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบว่า เขาค่อนข้างที่จะลังเลคนรักเขาแล้วล่ะว่าตกลงเรายังรักกันอยู่หรือเปล่าเนี่ยเพราะว่า
ครับ
ไม่มาหาเลยไม่มาดูแลไม่มาใส่ใจเลย
สุดท้ายก็ยังลังเลอยู่ว่างั้นนะ
ใช่ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วตกลงมีแฟนกับไม่มีแฟนนี่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยให้ผู้ชายเนี่ยกลับไปทบทวนหัวใจตัวเองดูว่าจริงๆแล้วเขารักเราจริงหรือเปล่า
ครับ ครับ
ถ้ายังไม่ใช่ก็ขอให้เดินจากไปดีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
นะนั่นก็คือเขาเรียกว่า คนที่แต่งเพลงแล้วก็อะไรเนี่ยเขาจะมองดูน้องเอิร์นเราเนี่ย
ค่ะ
ว่า เขาเรียกว่าบุคลิกสาวมั่นเนาะสาวมั่นนะครับทันสมัยก็เลยต้องหาแนวเพลงบุคลิกต่างๆแล้วก็เพื่อจะให้ตรงนี้แล้วก็พร้อมกับการเล่าเรื่องจากน้ำเสียงเนี่ย
ค่ะ
ให้มันสัมพันธ์กันแล้วมันออกมาเขาเรียกว่าครบเซตเบสิกมันก็เราโชว์มาดื่มได้เลยนะเขาเรียกว่าอาจารย์แล้วก็ผู้ดูแลเพลงนั้นเป็นใครครับ
ค่ะ ค่ะก็สำหรับเพลงเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับ
คนที่เธอขาดไม่ได้ใช่ฉันหรือเปล่านะคะก็ได้อาจารย์วรัชยาพรหมสถิตค่ะเป็นอาจารย์แต่งเพลงผู้หญิงด้วยนะ ค่ะ
แต่ทีนี้คนที่อยู่ภาพ รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดเป็นใครครับ
ค่ะก็คนที่เป็นโปรดิวเซอร์ดูแลอัลบั้มชุดนี้นะคะก็ได้พี่ยินศิลาแรงอาสาลีค่ะเป็นผู้ดูแลนะคะแล้วก็ใน part ของเพลงละครก็ได้อาจารย์สลาคุณวุฒิค่ะมาควบคุมดูแลในเรื่องของเพลงละครทั้งสองเพลงเลยค่ะ
เพลงละครที่ว่าไปร้องให้เนี่ยชื่อละครว่ายังไงนะ
ชื่อเรื่องว่าแม่ยายคงกระพันค่ะละครทางช่อง3นะคะเร็วๆนี้ก็จะได้ดูกัน
on air ยัง
ยังค่ะ
นะ on air เดือนอะไรครับ
น่าจะอีกไม่เกิน2 เดือนค่ะ
อีกไม่เกิน2 เดือนนะครับกั้นใจรอนะคุณผู้ชม
โอ้อย่ากั้นใจเลยค่ะ <laughs> ตั้งใจรอดีกว่าอ่ะ
นะครับ ใช่ไหม
เนาะ
และที่นี้นั่นคือหนึ่งผลงานเพลงประกอบละครทีวีนะและอีกหนึ่งเพลงนะครับประกอบละครทีวี
ใช่ค่ะ เช่นเดียวกันค่ะจากเรื่องเดียวกันเลยก็จะแบ่งเป็นเพลงช้าแล้วก็เพลงเร็วค่ะนะคะอีก เพลงแรกชื่อเพลงว่าเมียเราและเอาอยู่เพลงนี้ก็เป็นเพลงเร็วๆที่แบบว่าเนื้อหาจะให้กำลังใจคนรักนะคะว่าสู้เถอะเธอมองมาข้างๆเมื่อไหร่เธอก็จะมีฉันคอยเป็นกำลังใจให้เธอเสมอเลย
ก็เลยเป็น เรื่องที่กระฉับกระเฉงขึ้นมานิดนึงคึกคักนิดหนึ่งนะแล้วก็เป็นเรื่องราวให้ความให้กำลังใจกันด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ
นะคะ
น่าหาซื้อมาฟังนะครับและอย่าลืมนะใช้ของแท้นะ
จ้ะ
ที่ประตูน้ำเรามีนะครับร้านขายอยู่ฝั่งนู้นนะ
ค่ะ
ครับของแท้เท่านั้นนะครับนะใช้ของผีเนี่ยระวังนะครับต้องมาเรียกผมไปนะผมปราบได้ นะครับทีนี้ ที่เราพูดทั้งหมดในเรื่องราวของอัลบั้มชุดที่ 5ใช่ไหมครับใครมีครอบครองเลย
ค่ะ
ฮะ มองหน้ากันเลยวันนี้ทีมงานมีมาไหมครับ
ค่ะ
ฮะเอามาหน่อยเร็ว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 มามีจำหน่าย นะครับมีไหมครับ นะครับนะเดี๋ยวสักครู่ให้ทีมงานมาให้เผื่อใครอยากจะได้ครับเดี๋ยวให้ทางเรื่องเราเซ็นให้ด้วยเลยนะครับ
ค่ะ
มีอย่างอื่นมาแจกคุณผู้ชมที่อยู่ณศูนย์การค้าตลาดประตูน้ำนะครับวันนี้
ก็วันนี้ถ้าใคร ซื้อ DVD คาราโอเกะนะคะก็มีโปสเตอร์แถมให้ด้วยค่ะ
พร้อมลายเซ็นเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมก็เหมือนเดิมนะครับฝากถึงทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะเรานั่งคุยกันอยู่ตรงนี้ครับก็ศูนย์การค้าตลาดประตูน้ำครับใครมาซื้อของมาจับจ่ายใช้สอยก็อย่าลืมแล้วกันนะเขาเรียกว่าเข้ามาที่นี่ก็สบายครับลมเย็นเนาะเดินเข้ามาลมเย็นสถานที่โอ่อ่ากว้างขวางครับหลังคาสูงนะครับมองขึ้นไปเห็นรังนกนะอ้าวไม่ใช่นะ
ค่ะ
<laughs> นะครับบรรยากาศดีนะครับพักผ่อนมาเป็นครอบครัวนะครับและอีกอย่างใครที่ใช้โน้ตบุ๊กนะครับหรือโทรศัพท์ทุกวันนี้นะครับเล่นเฟซบุ๊กไวไฟอะไรต่างๆได้นะครับอยู่นี่นะครับมี Wi-Fi นะอินเทอร์เน็ตเร็วนะครับความเร็วนะเร็วแสงหรือเปล่าไม่รู้นะไว้ให้คุณได้ใช้กันนะครับนอกจากนั้นก็จะมีกิจกรรมและมีคอนเสิร์ตดีๆนะครับตรงนี้เมื่อไม่นานที่ผ่านไปรู้เรื่องไหมว่าใครมา
ค่ะ พี่ไผ่ใช่ไหมคะ
เราเห็นป้ายด้านหน้าสิ <laughs> นะครับถ้าเกิดอยากจะมาเป็นมินิคอนเสิร์ตตรงนี้ก็ต้องฝากถึงเฮียสมบัตินั่นแหละนะครับนะก็เฮียสมบัติเราพิจารณาแล้วกันนะครับเพื่อจะได้เอาน้องเอิญเรามามอบเสียงเพราะๆน่ารักน่ารักให้กับคุณผู้ชมตรงนี้กันนะครับช่วงท้ายเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้น้องเอิญพูดถึง เรื่องราวอะไรต่างๆที่จะฝากถึงคุณผู้ชมแล้วก็ร้องเพลงงานตลกนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะก็ ขอขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจที่มีให้เอิญมาตั้งแต่รุ่นเลยประกวดเดอะสตาร์จนทำให้มีอัลบั้มชุดที่1ซึ่งตอนนี้ก็เดินมาถึงอัลบั้มชุดที่5แล้วนะคะอยู่ก็เจ็บจบก็เหงาก็ขอฝากอัลบั้มไว้ด้วยก็แล้วกันมี12ผลงานเพลงให้ได้เลือกฟังกันแบบเต็มที่เลยนะคะและตอนนี้ทั้ง CD วีซีดีคาราโอเกะแล้วก็ DVD คาราโอเกะก็วางแล้วทุกแผงเทปนะคะแล้วก็ตามเซเว่นใกล้บ้านก็มีแล้วด้วยนะคะส่วนใครที่อยากจะดาวน์โหลดเพลงเอิญไว้ในโทรศัพท์มือถือนะคะไม่ว่าจะเป็นเสียงเรียกเข้าเสียงรอสอนเสียงรอสายเต็มเพลงนะคะหรือว่ามิวสิกวิดีโอก็สามารถโหลดดูกันได้นะคะที่ดอกจัน1237005แล้วกดโทรออกนะคะ
ครับ เดี๋ยวรับสาย ครับ ครับ
แล้วก็ ฝากด้วยกันละกันค่ะซื้อของแท้ค่ะ
รหัสศิลปินรหัสอะไรนะ
ดอกจัน1237005ค่ะ
7005นะครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เราตอนนี้กำลังเดินทางไปเขาผ่านไป2 ปีเลยนะครับนะเรารอปีที่3นะครับเดี๋ยวก็มาถึงหน้าใจเย็นนะครับนั่นคือเรื่องราวใครอยากฟังน้องเอิญร้องเพลงบ้างครับมีไหมครับ
ค่ะ
มีไหมครับคุณผู้ชมทางบ้านมีไหมครับ คนละร้อยครับ หากันง่ายๆเลย
ค่ะ
ร้องให้คุณผู้ชมเราได้ฟังหน่อยได้ไหม
อ๋อได้ค่ะ
จะร้องเป็นแบบ มีซาวด้วยหรือจะร้องแบบ
อ๋อแบบสดก็ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหม
นะคะก็ สักท่อนหนึ่งในอัลบั้มชุดใหม่กันแล้วกันนะคะก็เป็นเพลงที่มีชื่อเดียวกับอัลบั้มเลยค่ะอยู่ก็เจ็บจบก็เหงาค่ะ
ครับครับครับ ครับ เชิญครับ
อยู่ต้องทนเจ็บ จบ ต้องทนเหงา ไม่รู้จะเอายังไง เจ็บทั้งสองทางบอกหน่อยได้ไหม ทางไหน เจ็บน้อยกว่า ขอบคุณค่ะ
ปรบมือครับปรบมือครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใครปรบมือนะครับรับ200กับเงินสมบัตินะครับ นะแกบอกว่าเฮ้ยเอาแค่นี้
ค่ะ
ครับนั่นคือน้ำเสียงเพราะๆครับของเอิร์นเดอะสตาร์นั่นเองนะครับวันนี้รายการเรียลลิตี้นะครับขอขอบคุณสถานที่ด้วยกันนะครับศูนย์การค้าตลาดน้ำเรศนะครับแล้วก็ประตูน้ำเรดิโอ FM อย่าลืมฟังนะครับติดตามผลงานต่างๆนะกิจกรรมต่างๆศูนย์การค้าตลาดประตูน้ำครับ 102.70 นั่นเองนะครับวันนี้ก็แต่งหน้าพิธีกรจากร้านนะครับร้านมุกบิวตี้เกือบลืมเดี๋ยวก็ด่าเอานะชุดพิธีกรก็ลอยแถวๆนี้นะ
ค่ะ
<laughs> นะครับวันนี้ครับขอบคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ซาวนะทางซาวยินนี่นะครับแล้วก็ทีมงานไม่ว่าจะเป็นน้าตุ้ยนะครับพิเชษไขมั่นนะทีมงานชื่ออะไรนะ
ค่ะ
ต่อย ชื่ออะไรครับ
ชื่อก้อยค่ะน้องก้อยค่ะน้องก้อยแล้วก็น้อง
นี่ ต้อย เอาอีกคนไปไหนอีกคนไหนไปไหนครับนะฮะขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ทางน้องเอิร์นเดอะสตาร์ด้วยนะครับครับวันนี้ครับผมโก๋หยงนะครับผู้ดำเนินรายการเรียลลิตี้วาไรตี้ครับอย่าลืมนะติดตามชมกันได้เลยนะครับทางทีวีจังหวัดร้อยเอ็ดเองนะครับวันนี้ครับเราสองคนนะสวัสดีและขอบคุณทุกท่านครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สืบเนื่องจากประเทศไทย